สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ อากาศ ยามเย็นๆของวันที่ 26 พฤษภาคมนะพี่น้องเนาะครับ เอาได้มาแล้วเด้อครับพี่น้องแนวทาง ลาวพัฒนา VIP พี่ประกายครับผมครับ พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งเด้อครับผมลาวพัฒนาครับ หลังจากที่ นำเชียร์พารวยได้ลงแนวทาง ครับ ตั้งแต่เช้าเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นเลขของ พ่อบางพีครับผมพ่อบางพีครับลงให้พี่น้อง FC แล้วเด้อครับผม เด่น มาเต็มๆเลยครับผมงวดที่ผ่านมา เพิ่นให้7ครับพี่น้องเนาะ7กับ5จับคู่72 52ครับผม เขาเทิงบนเทิงล่างครับผมงวดว่างหัน ครับงวดนี้ นำเชียร์พารวยกับลงไปแล้วเด้อครับผมเลขของพอบางพี่ครับพี่น้องเนาะ แล้วก็เป็นเลขของ ปูลบุรีครับผมก็ลงให้พี่น้อง FC แล้ว เลขพอแสวงมูนี่เนาะพี่น้องครับผมเพิ่นก็มี ที่เด็ด ที่น่าสนใจเด้อครับผมเปรียบเทียบเอาครับ รวมมาถึงเลขของ ปู่ขุนครับพี่น้องเนาะปู่ขุนเลขวิ่งเดินดี เลขวินกอดคอกันครับผม รวมไปถึงพอเจริญศิลป์ครับ แล้วก็ พี่สาวเกาหลีผู้ใหญ่ลึกลับ ตามกันมาเนาะพี่น้องเนาะครับพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับผม ลาวพัฒนา 26 พฤษภาคมครับ เอาคลิปนี้เป็นแนวทางเลข VIP พี่ประกายครับผมได้มาด่วนๆครับผม ลงให้ทันทีครับพี่น้องเนาะจะเป็นเวลานี้แหละครับผมที่ได้มาครับ พิจารณาเบิ่งอีกสำนักหนึ่งเด้อครับพี่น้องครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง เลข ลาวพัฒนา VIP พี่ประกาย ครับ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพี่ประกายเด้อครับผมที่มีแนวทาง ดีๆครับผมมาสู่พี่น้อง FC บ่ว่าจะเป็น เลขรัฐบาลไทยหรือว่าลาวพัฒนาเนาะพี่น้องครับผม ครับ เอาครับไปเบิ่งรับชมรับฟังนำกันเลยครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ งวดนี้เพิ่นได้ ตัวนี้ครับพี่น้องเนาะวิ่งรูด บนล่างเด้อครับพี่น้องบนล่าง4ครับผม วิ่งรูด4ครับ2ตัวบนล่างครับ41 47ครับ ชุดเน้นของเพิ่นก็คือ47เด้อครับพี่น้อง47 3ตัวมี947ครับ นี่คือชุดเน้นครับพี่น้องเนาะ แล้วก็4ตัว1947ครับงวดนี้ไม่แน่เด้อครับพี่น้อง ไม่แน่มีลุ้นครับพี่ประกายเพิ่นแถมเลข เบิ้ลให้เด้อครับผมวันศุกร์นี้ครับเลขถามมาเบิ้ลเพิ่นจัดให้3หางครับพี่น้อง33 55 88ครับผมอันนี้เลข ของพี่ประกายฝากมาพิเศษให้เด้อครับผมครับ เอาพิจารณาเบิ้งครับผม งวดนี้ได้4ครับผม47งามบ่ครับพี่น้อง47ครับ ซึ่งก็ไปชน7กับพอ บางพี่อยู่ด้วยครับผมพอบางพี่ ครับ เอานี่ก็เป็นบรรยากาศ ประมาณ 5-6 โมงครับพี่น้องเนาะครับ เดี๋ยวลงไปก็อากาศดีครับผมวันนี้เย็นสบายครับพี่น้อง เย็นสบาย ค่ำมากก็จะได้ยินเสียงกบเสียงเขียดฮ้องครับผมนี่คือ ธรรมชาติบ้านนาอีหลีครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็จะได้ยินเสียงนก ครับ เสียงนกเสียง ไก่ขันไก่ ขันนะพี่น้องเนาะครับ จักหน่อยบริเวณนี้สิเขียวไปด้วย เขาเด้อครับผมครับอีกบ่โดนครับพี่น้องเนาะ เขาเกินก็จะเขียวงามขนาดครับผมพี่น้อง FC หลายท่านก็ อยากเห็นครับผมอยากเห็นภาพนั้น จังใดก็ได้รับชมรับฟังแน่นอนครับพี่น้องได้เห็นแน่นอนเขาเขียวงามครับผม นี่นะครับ เอามาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งเด้อครับพี่น้อง งวดนี้เพิ่น ให้มา4ครับผมครับ ให้มาเป็นเลข4ครับพี่น้องเนาะ2ตัวเพิ่นกะ จับคู่4147ครับผม4147ชุดเน้น47เด้อครับผมชุดเน้น47 3ตัวก็จะเป็น947ครับ4ตัวก็คือ1947ครับตัดเล่นพร้อมเด้อครับผม19 94และ47ครับ พี่ประกายมีเลขพิเศษให้คือเลขเบิ่นครับผมการเบิ่นให้แน่ครับพี่น้องเนาะ33 55 88ครับ เอา เป็นแนวทางลาวพัฒนาครับสำนักสุดท้ายครับผมที่พี่น้อง FC รอคอยคือ VIP พี่ประกายครับ เปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเด้อครับพี่น้องที่ก่อมาเชื่อได้ นำเสนอไปแล้วครับพี่น้องเนาะครับ ตัวเด่นตัวชนครับผม คิดว่างวดนี้วันศุกร์นี้บ่น่าพลาดครับผม ครับพี่น้อง FC น่าจะได้เฮกันทั่วหน้าครับผม ที่เขามารับชมรับฟังแนวทางที่นำเชียร์พารวยได้นำเสนอในงวดวันที่ 26 พฤษภาคมนี่ครับผมครับได้เฮแน่นอนครับผมเบิ่งจากตัวเลขแล้วเพิ่นชนกันหลายสำนักมากครับพี่น้องเนาะ ครับ ชนกันหลายอยู่ครับผม กับเป็นนิมิตหมายที่ดีครับพี่น้องครับ ตะเวนก็ใกล้จะตกดินแล้วครับผม สองทุ่มครึ่งนี่ก็ เตรียมเฮเลยครับพี่น้องครับผม ลาวพัฒนาครับ เอาถ่ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยครับผมขออวยพรให้พี่น้อง FC ครับ ที่เขามารับชมรับฟังครับผมแนวทางลาวพัฒนากับนำเชียร์พารวยครับขอให้โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปนำกัน แล้วก็จังใดก็พิจารณาเบิ่งเปรียบเทียบเอาครับพี่น้องเนาะหลายๆสำนัก ครับ บ่ว่าจะเป็นพี่สาวเกาหลีเด้อครับผมเลขวิ่งเดินดีครับ แล้วกับผู้ใหญ่ลึกลับที่เพิ่นจับเลขให้ครับพี่น้องเนาะเพิ่นจะมีแนวทาง เลข จับเลขให้แบบไม่ต้องกลับก็ว่าได้เด้อครับผมเลขเพิ่นจะเป็น 10 หน่วย ครับ โดยตรงเลยครับพี่น้องนี่ก็ เป็นอีกสำนักหนึ่งที่พี่น้อง FC ควรจะนำมาเปรียบเทียบครับผม รู้สึกว่าพี่สาวเกาหลีเพิ่นก็ได้5 กับ 4ครับพี่น้องเนาะ5 กับ 4ก็ถือว่าส้น4ก็อยู่ครับผม ส้นกันอยู่เลขครับ เอาจังใดกะขอให้โชคดีครับผม ลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง มื้อแลงนี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ